ช่วงอายุ สิบแปด สิบเก้า ผมได้ไปเล่นฟุตซอลเดินสายครับ มีฉายาชื่อว่าครับเทพเจ้างานวัดครับ มีปีที่ท่าเรือได้แชมป์ผมก็ได้ไปที่อิหร่านครับ แล้วทำปีแรกด้วยครับที่ชนะชลบุรี แล้วก็เป็นปีที่หยุดสถิติเขาด้วยครับ ผมหยุดเขาได้ครับปีนั้นนะครับ ก็คือเล่นตามโรงเรียนมาก่อนครับ เป็นฟุตบอลก่อน แล้วก็ประมาณปสองถึงปสามครับปสามอ่ะมาเป็นฟุตซอลครับโดยตรงเลยครับ ก็คือเตะฟุตซอลตลอดเลยครับ ไม่เคยเตะบอลใหญ่เลยครับ ก็คือเล่นแต่ฟุตซอลมาตั้งแต่ปสามครับ ประถมเรียนวัดโสมนัสนะครับ แล้วก็มัธยมเรียนวัดเบญจมาภิตครับ ตอนแรกผมอะครับไปเตะบอลกับเพื่อน แถวบ้านเนี่ยครับ แต่ไม่ได้อะไรไปเจอเขาหรอก แต่เขาอะพาน้องๆอะไปซ้อมที่โรงเรียนวัดเบญ แล้วเขาอะขอผมลงทีมกับแถวบ้านผม แล้วเขาอะเห็นผม ว่าเล่นได้ เขาบอกว่าไปซ้อมกับอาจารย์ไหม ผมบอกไป เขาพาผมไปเตะ ตอนแรกมันเป็นบอลเบอร์สี่ ไม่ใช่บอลฟุตซอลครับ เป็นบอลเบอร์สี่ แต่ผมไปรู้จักเขากับฟุตซอลโดยอาจารย์ต้อม เขาพาผมไปซ้อมเป็นฟุตซอลโดยตรงอะครับ อะครับ แล้วเคยรู้จักไปวิ่งอะไรอย่างเงี้ยกับอาจารย์ต้อมทุกวันทุกวันจนซ้อมทุกวันครับ โค้ชคนแรกเลยครับ คือโค้ชต้อมครับ ตอนปสามปสี่คือเขาสอนการแปบอลครับ เลี้ยงยิงบอล แปบอล ส่งบอลให้ตรงอะไรครับ ส่วนมากเขาจะเน้นแปบอลนะครับอาจารย์ต้อมครับ การเรียนรู้จากอาจารย์ต้อมเขาสอนแบบให้เราเป็นฟุตซอลโดยตรงเลย คือการเหยียบบอลฝ่าเท้าเมื่อก่อนจะจับบอลแบบแปบอล ก็คือนี่คือใช้ฝ่าเท้าเล่นตลอดเลยครับ เลยชินกับฝ่าเท้าเดี๋ยวนี้เลยพัฒนาได้เร็วขึ้นมาเลยครับ ช่วงอายุ สิบแปด สิบเก้า ผมได้ไปเล่นฟุตซอลเดินสายครับ เพื่อนชวนไปเล่นนะครับ ทีมบางซื่อครับ แล้วก็มีคนมาดึงไปนู่นไปนี่มั่งไปเล่นทีมอื่นมั่งก็ไปครับ มีฉายาชื่อว่าครับเทพเจ้างานวัดครับ คือเก่งตามวัดนะครับ ตอนนั้นตอนที่ตอนนั้น Futsalleague ยังไม่สร้างยังไม่มีครับ ก็คือเล่นตามวัดดีอะครับอะไรครับ เขาเลยเรียกคนภาคที่ภาค เบอร์หนึ่งของประเทศไทยครับ เขาตั้งชื่อตั้งฉายาครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ เขารู้จักชื่อนี้เลยครับ ถ้าตามงานวัดอะครับ บอลเดินสายจะเรียกฉายานี้ครับ ฟุตซอลอาชีพคือผม ไปเดินสายเนี่ยครับ แล้วมีพี่คนหนึ่ง เขาแนะนำให้ไป คัดการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคครับ ผมก็ลองเข้าไปคัด เอา สิบแปด คน ผมก็ติดใน สิบแปด คนครับ เลยเล่น แต่เมื่อก่อนเนี่ยฟุตซอลมันคือไม่ใช่แบบสมัยนี้คือฟุตซอลโดยตรง มันมีหนามใหญ่มา มาเล่นนะครับ ไม่ใช่ฟุตซอลโดยตรง เมื่อก่อนจะเป็นแบบว่าฟุตบอลใหญ่มาเล่นเยอะ ปีแรกที่ผมเล่นนะครับ มีแต่ฟุตบอลใหญ่ เด็กแบบว่าขึ้นมาคือฟุตซอลนิดหน่อยเองครับ ผมก็เลยเข้าไปคัดไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ก็ได้มีชื่อ สิบแปด ตัว ก็มีชื่อเล่นลีกครั้งแรกครับ เล่นกับพวกโจเนื่องเกิดนะครับ แล้วก็สุชัยบุญลาภ เอกลักษณ์ศรีสมครับ แล้วก็ประดิษฐ์สว่างศรีครับตัวเก่าๆบอลใหญ่ทั้งนั้นเลยครับมนตรีแพรวพันธ์อย่างเงี้ยครับ ก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับครั้งแรกเพราะเรายังเด็กอยู่เลยครับเข้าไปครับเขามีแต่รุ่นใหญ่แบบ สามสิบกว่าตอนนั้นนะครับผมยังเด็กอยู่เลยเข้าไปครั้งแรกครับ ปีสองย้ายไปอยู่สุราษฎร์ธานีครับแต่เล่นที่กรุงเทพนะครับทำที่กรุงเทพเพราะว่าตอนนั้นจะเป็นเตะหนามเดียว เพราะว่ามันไม่มีแบบไปเย่าเยือนครับมันจะเป็นเตะหนามกลางหนามเดียวครับก็เลย เล่นสุราษฎร์ครับโค้ชดมครับผมเจอเขาแมตช์แรกเขาเห็นเขาให้เพื่อนชันยุทธเมืองจันทร์นะครับให้ติดต่อมาว่าเลขสองอ่ะไปอยู่ท่าเรือไหม ผมก็ตอบตกลงว่าผมไปครับมันเป็นทีมใหญ่อะครับ ตอนนั้นคือเราไปมันเป็นทีมใหญ่ ใครๆก็อยากเล่นทีมใหญ่ครับก็ตื่นเต้นนิดหน่อยครับว่าเวลาลงไปเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับเลขแรกเขานำอยู่แล้วเลขสองเขาให้ผมไปก็คือตอนแรกอะตามแคทอยู่แต้มหนึ่งครับแต่ผมไปอะ ก็คือกลับมาแซงแคทแล้วก็ได้แชมป์ครับ มันเป็นแบบว่าบรรยากาศแบบว่าตื่นเต้นดีแบบว่าเตะหนามกลางคนดูเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่ามันเป็นแบบ หนามที่คนดูเยอะมากเลยครับว่าตอนที่แมตช์ชิงแมตช์สุดท้ายครับเพราะผมต้องชนะอย่างเดียวถึงจะเป็นแชมป์แล้วก็ แมตช์นั้นตื่นเต้นสุดคือว่า ท่าเรือได้แชมป์ปีแรกครับโหตื่นเต้นมากเลยครับแบบสุดยอดเลยครับไม่เคย สูงสุดขนาดนี้ครับเพราะลีกคือสูงสุดในประเทศความหวังก็คือต้องได้แชมป์ครับเราอยู่ท่าเรือได้แชมป์พอดีเลยครับปีนั้นนะครับไปเล่น เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกที่อิหร่านครับ ตอนที่ผมไป ตอนนั้นเป็นปีแรกของประเทศไทยเลยครับเพราะว่าปีแรกชลบุรีได้แชมป์มันไม่มีครับมีปีที่ท่าเรือได้แชมป์ผมก็ได้ไปที่อิหร่านครับ ไปถึง ก็หนาวมากเลยครับลบหนึ่งครับ ก็สนุกดีไปคือหนาวคนก็ไม่สบายมากครับออกไปไหนไม่ได้คือว่าไม่ไปเจออะไรเลยครับข้างนอกคืออยู่แต่ในโรงแรม วอร์มก็วอร์มแต่ในโรงแรมครับ แล้วก็ออกไปแข่งก็คือออกไปแข่งเสร็จก็กลับเลยคือไม่ได้เที่ยวเลยครับตอนที่ไปอิหร่านครับเพราะมันหนาวครับแมตช์แรก เจอออสเตรเลีย แล้วก็ กาตาร์ครับแล้วก็จีนแล้วก็เนี่ยคือสามแมตช์แรกแล้วก็รอบรองมาเจออิหร่านครับ แพ้อิหร่านแล้วก็เจอญี่ปุ่นรอบชิงที่สามครับได้ที่สี่ครับแพ้ญี่ปุ่นจุดโทษครับตามซาอีครับเบอร์หนึ่งของประเทศของเอเชียตอนนั้นเลยครับโอ้ตื่นเต้นครับตอนนั้นคือว่าใครก็อยากรู้จักครับเพราะคือเบอร์หนึ่งของเอเชียครับเก่งที่สุดในเอเชียแล้วครับตื่นเต้นจริงๆครับตอนนั้นแบบโอ้โหขาตรงขาสั่นหมดเลยครับ ก็เล่นมันครับสู้กันมันครับเพราะผมสู้ต่อไปแล้วเราสู้เรานำเขาสองศูนย์นะครับ แต่เขาคือกองเชียร์เขาเยอะเขาเนี่ยกองเชียร์เขาล้นแบบล้นสนามอย่างนี้เลยครับแน่นเลยครับแบบว่ามีทุกที่คือทุกจุดยืนหมดเลยครับ เขาได้กองเชียร์เขากลับมาชนะ การท่าเรือได้ครับเขาคือพระเจ้าจริงๆครับตอนนั้น ก็พวกณัฐวุฒิหมัดยลาครับแล้วก็ ตะอุลิศอุสุชินเอี่ยมสะอาดครับ ธนาธรครับพี่โอครับแล้วก็แบงค์วลินทร์รอมณีครับ อุกิจแต่งตั้งอะครับครับผมนี่คือทีมแรกที่ได้ประวัติศาสตร์ของเอเชียครับได้ที่สี่ครับกลับมาครับ ออกจากการเรือก็คือว่าผมอะอยากไปเล่นทีมใหม่หาทีมใหม่เล่นครับเพราะมันอยู่มาสามปีมันก็อิ่มแล้วครับอยากเปลี่ยนอะไรแบบบรรยากาศใหม่ๆมั่งครับ ก็เลยลองไปไปคัดแคทครับ ก็ติดแคทแล้วจังหวะติดนะครับ ไปซ้อมได้วันหนึ่งครับแล้วเจอพี่ดม พี่ดมอุดมสพิสุครับเขาบอกว่า วัดกลับมาช่วยหน่อยไหมอะไรครับปีนั้นผมก็เลยกลับไปกลับไปช่วยเขาที่เขาชวนนะครับคือพี่ก็มีบุญคุณตั้งแต่ปีที่ผมเข้าไป ช่วยได้แชมป์อะครับเขาคือบุญคุณผมก็ ช่วยก็ช่วยครับผมก็เลยกลับไปช่วยเขาครับโค้ชดมเขาเป็นคนที่แบบสอนเกมรับได้เก่งครับ ได้แบบเข้าใจกับเด็กง่ายครับได้ย้ายเข้าไปสมุทรปราการตอนเล็กต่อจากท่าเรือครับ เราไปเล่นได้เลกหนึ่งผมก็ไปเล่นกีฬาแห่งชาติ ให้พี่ต้นรังสรรค์นี่ครับ ก็คือได้แชมป์แล้วเขาติดต่อผมมาบอกว่าอยากย้ายมานนท์ไหม หลังจากที่กลับมากีฬาแห่งชาติครับพี่ต้นเขาก็ชวนผมให้ไปเล่นกีฬานนทบุรีต้นรังสรรค์ บอกว่ามาไหมเลขสองอะไรเงี้ยครับผมบอกว่าไปพี่ผมก็ไปช่วยเขาแล้วเขามานั่งดูแมตช์สุดท้ายที่ผมเล่นที่สมุทรปราการนะครับ เอาสัญญามาให้ผมครับสถานการณ์ตอนนั้นคือหนีตกชั้นนะครับอยู่ที่สิบสามไม่มีสิบสี่ทีมสิบสาม สิบสี่คือตกชั้นครับ ผมก็บอกพี่ต้นเขาบอกว่ามาช่วยหน่อยทีมหนีตกชั้นอยู่ ผมก็เข้ามาช่วยครับมาเล็กเล็กสองก็ชนะ ชนะชนะเยอะเลยครับจนหนีตกชั้นได้ครับตอนนั้นขึ้นมาอยู่ที่สิบเอ็ดอะครับ คือหนีพ้นครับรอดตกชั้นครับปีนั้นครับนนท์ คือโค้ชต้อมเนี่ยคือคือโค้ชคนแรกของผมเลยครับที่ให้ผมได้เตะฟุตซอลคือมีชื่อเสียงคือเพราะเขาอะครับอยู่มาปีหนึ่งแล้วก็พี่ต้นได้ไปซื้อ ภูเก็ตครับเป็นบางกอกซิตี้ ครับผมก็ย้ายนนท์เล่นไปแค่เลกเดียวครับเลกสองเลกเดียวครับแล้วก็ย้ายจาก นนทบุรีต้นรังสรรค์มาบางกอกซิตี้ของพี่ต้นโดยตรงเลยครับปีแรกใน ลีกสูงสุดของบางกอกซิตี้คือ เป็นตัวที่ดีเลยครับเพราะว่าได้โตต้าแจ็คสัน ปอนธนาทิพย์ออฟมณีเพชรครับก็คือตัวดีครับปีนั้นคือตั้งใจซ้อมแต่มันมีเหตุการณ์ ในหลวงเสียครับเลยผมได้ที่สี่อยู่ครับตอนนั้นคือฟอร์มดีชนะแปดแมตช์ติดนะครับชนะชลบุรีที่ที่บ้าน ที่บ้านที่นี่ครับ วันที่ชนะชลบุรี วันนั้นโค้ชคิดว่าเราต้องรับ รับอย่างเดียวรับให้ดีที่สุดแต่ตอนนั้นเกมมันก็ไปมาไปมาคือรับพลาดมั่งอะไรมั่งแต่เราทำได้เขาก็ทำได้ แต่สรุปโตต้าครับมายิงมายิงนำ ห้าสี่เป็นโอ้โหตอนนั้นดีใจมากครับเพราะว่ายิงนำห้าสี่นาทีจะหมดแล้วครับแล้วก็มีลูกปัญหาที่สุภวุฒิเถื่อนกลางยิงแต่ออดมันดังก่อน อ่อนมันดังก่อนครับนาทีสุดท้ายอ่อนมันดังก่อนเขาเลยไม่ให้ก็ประท้วงกันอยู่นานกันครับแต่สรุปกรรมการเขาไม่ให้เขาเลยให้บางกอกซิตี้ชนะดีใจมากครับว่าเล่นมาไม่เคยชนะชลบุรีเลยครับเป็นปีแรกของบางกอกซิตี้เลยครับแล้วทำแล้วทำปีแรกด้วยครับที่ชนะชลบุรีแล้วก็เป็นปีที่หยุดสถิติเขาด้วยครับว่าเขาชนะมากี่แมตช์ติดไม่รู้ครับแต่ผมหยุดเขาได้ครับปีนั้นนะครับ ก็ทีมอาจจะมีปัญหานิดหน่อยภายในอะครับก็เลยมีการปลดโค้ชต้อมผมเลยบอกพี่ต้นว่าปลดโค้ชต้อมผมก็จะไม่เล่นครับ ตอนนั้นแบบว่าแบบว่าต่างคนต่างอยู่ไม่เป็นแบบกรุ๊ปเดียวกันนะครับแบบว่าต่างคนมีสองกรุ๊ปมั่งสามกรุ๊ปมั่งคือแบบต่างคนต่างอยู่มันเลยไม่เป็นทีมเดียวกันก็ทีมมันก็ต้องแตกอะครับ ตอนที่ผมหยุดเล่นไปประมาณ สองสาม เดือนแพ้แปดแมตช์ติดครับ ตอนที่ปลดโค้ชต้อมก็คือแพ้แปดแมตช์ติดเลยครับแล้วผมกลับมาช่วยกับโค้ชต้อมผมก็เสียดายอยากอยากกลับไปช่วยครับผมก็โทรคุยพี่ต้นอยู่นะครับว่าพี่ต้นเอาไง ถ้าพี่สู้ผมก็สู้ผมก็สู้ไปกับเขาครับผมก็เลยกลับมามาช่วยเขาที่เหลือครับก็คือถ้าแมตช์ผมไม่มาช่วยอาจจะตกชั้นมาแล้วครับผมก็เลยมาช่วยเขารอดตกชั้นครับ ก็เหมือนว่า เราสงสารพี่ต้นพี่ต้นเขาทำดีพี่ต้นเขาเป็นคนดีครับเราก็ต้องสู้เพื่อพี่ต้นครับไม่อยากให้ทีมมันตกชั้นลงไปเพราะเราเล่นอยู่เหมือนกันถ้าเราไม่อยู่ทีมตกชั้นไปมันก็เสียหายเหมือนกันว่าเราเคยเล่นทีมนี้ตกชั้นผมก็คิดว่าเออกลับมาสู้ดีกว่าเผื่อว่าให้รอดตกชั้นมันได้ยังอยู่ในลีกสูงสุดอยู่ไม่ใช่ลงไปเล่นลีกล่างครับก็คือเรายังมีชื่ออยู่ในบางกอกซิตี้ครับ แต่เราทำให้ทีมกลับมาได้ครับกลับมาอยู่ลีกสูงสุดได้ครับจบที่สิบสอง สิบสาม สิบสี่ตกชั้นครับแต่รอดคือแต้มเดียวเองครับคือรอดครับปีนั้นนะครับจบที่สิบสองครับก็ถือว่าผ่านนะครับคือว่าเราก็ดีใจคือว่าทีมเราไม่ลงไปเล่นในลีกล่างคือว่าเรายังอยู่ลีกสูงสุดอยู่ผมก็ดีใจนะครับ ทำให้ทีมยังอยู่ได้ปัจจุบันนี้ครับ ผมเป็นกัปตันทีมตั้งแต่ปีสองพันสิบหกอะครับจนถึงปัจจุบันนะครับ กัปตันทีมของผมคือต้องรวมกลุ่มกันให้ได้เวลาอยู่ในสนามมันต้องดูแลน้องให้ได้ คือเข้าไปหากรรมการเราต้องเป็นคนเคลียร์เราต้องดูแลน้องให้ได้น้องมีอะไรเราต้องกันน้องเราต้องดูแลเพราะเราเป็นกัปตันทีมเป็นคนใหญ่สุดในสนามอะครับก็เราเป็นกัปตันเราต้องบอกน้องเวลากินคงกินข้าวเราต้องคุยกันเรื่องเรื่องเกมเฮ้ยวันนี้เกมเราเป็นยังไงดีไม่ดีเออถ้าดีก็มีไหนแก้ไขก็กลับไปแก้ไขนะเราจะไม่ด่ากันครับเพราะในทีมเราถ้าด่าเดี๋ยวมันจะแตกครับมันจะแบบเฮ้ยหูอะไรก็ด่าอะไรก็ด่าเราต้องค่อยๆคุยกันครับว่าเออทีมดีหรือไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับ แมตช์ต่อแมตช์อะครับว่าแมตช์นี้ดีไม่ดีแมตช์นี้เป็นยังไง ปีนี้สามสิบสี่ก็ถือว่าไม่เยอะนะครับเพราะว่าอย่าง ผมไม่กินเหล้าไม่ดูดบุหรี่ก็คือร่างกายยังดีอยู่ครับผมว่าเล่นถึงสามแปด สามเก้าได้เพราะว่ามันเป็นไม่ใช่บอลใหญ่อะครับคือฟุตซอลมันยังเคลื่อน ได้แต่ผมก็ยังไหวอยู่ครับร่างกายยังดีอยู่เลยครับก็บอกผมว่าดูแลตัวเองอย่างเดียววิ่งทำทุกอย่างที่โค้ชสั่งครับมันก็แรงก็อยู่เหมือนเดิมไม่กินเหล้าไม่ดูดบุหรี่ครับแค่นี้ครับเพราะดูดบุหรี่สำคัญเลยครับ เป้าหมายปีนี้ผมขอตั้ง หนึ่งถึงห้า ครับเพราะปีนี้ตัวดีครับ ลุ้นถึงแชมป์เลยครับปีนี้ครับปีนี้มีเข้ามานะครับมีกรมทางหลวงมาสี่ตัวครับเกียรติยศเฉลิมเขตณัฐี แล้วก็สกร แล้วก็ธีรศิลป์ครับธีรศิลป์แล้วก็กิจจากสุราษฎร์นะครับปีนี้ถือว่าเป็นตัวที่ดีเลยครับสู้ได้ทุกทีมเลยครับปีนี้ครับตอนนี้เข้ามาซ้อมครับคือตอนนี้ก็เรียกแรงครับเพราะเพิ่งเข้ามาซ้อมสองอาทิตย์เองก็เริ่มตอนนี้แรงเริ่มดีกันแล้วครับแล้วก็ต่อไปจะเป็นเทคนิคการเล่นของทีมครับแล้วแต่โค้ชใส่ใส่เข้าไปให้เล่นนะครับ ฝากถึงกองเชียร์ครับให้เข้ามาติดตามปีนี้อาจจะเชียร์ไม่ได้เลกแรกนะครับแต่ขอกำลังใจเชียร์พวกผมด้วยนะครับบางกอกซิตี้ครับ